ไม้ต้นนี้อยู่นานมากๆทีเดียวก็คิดว่า จะเอามาปลูกมุมไหนของบ้านดีเนาะ คิดอยู่ในใจว่าถ้าเราทำซุ้มให้เขานานนานเหมือนกันล่ะค่ะ เป็นต้นไม้ที่อดีตเคยเป็นต้นไม้ยอดฮิตนะคะ เคยจำหน่ายกันถึงต้นหนึ่ง 4,000 บาทนานนานเหมือนกันล่ะค่ะ เป็นต้นไม้ที่อดีตเคยเป็นต้นไม้ยอดฮิตนะคะ เคยจำหน่ายกันถึงต้นหนึ่ง 4,000 บาทนะเมื่อก่อนหน่อแค่นี้ใบละ 1,000 บาทเชียวนะคะ ต้นนี้ก็ตกอยู่ 4,000 บาทเชียวค่ะ สมทรงก็คิดว่าต้นไม้มันความสุขสบาย ตาของเราในเช้าๆตอนที่เราเดินขึ้นมาแล้วก็หยิบใบไม้ต้นไม้ของเรามามองนะคะ สมทรงก็เลยนะ เมื่อก่อนหน่อแค่นี้ใบละ 1,000 บาทเชียวนะคะ ต้นนี้ก็ตกอยู่ 4,000 บาทเชียวค่ะ สมทรงก็คิดว่าต้นไม้มันความสวยงามนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคานะคะ สมทรงยืนมองต้น เขาจะออกดอกยังไงคะเขาบอกว่าออกดอก ปีละครั้งเดียว แต่เขาจะอยู่กับเรานานมาก พี่ก็ไม่รู้นานนานเหมือนกันล่ะค่ะ เป็นต้นไม้ที่อดีตเคยเป็นต้นไม้ยอดฮิตนะคะ เคยจำหน่ายกันถึงต้นหนึ่ง 4,000 บาท เขาจะออกดอกยังไงคะเขาบอกว่าออกดอก ปีละครั้งเดียว แต่เขาจะอยู่กับเรานานมาก พี่ก็ไม่รู้คนก็เลย ตัดสินใจอยู่พักนึงเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะเพื่อนๆราคาเขาอยู่ที่ต้นละ80 บาทว่าเขาจะเป็นทรงพุ่มหรือเขาจะเป็นไม้เลื้อย เราก็จะพิสูจน์กันไปยาวๆนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ เขาเอาไม้ไผ่ปักต้นไว้ความสวยงามนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคานะคะ ผมทรงยืนมองต้นอยู่เหมือนกันอยากจะเอาหลายๆต้น แต่ก็คิดตัดสินใจว่าโอ้ยเงินมันหายากเนาะเดี๋ยวนี้ถ้าเราจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็ประหยัดในกระเป๋าไว้หยิบเข้ามาอีกหนึ่งกระถางค่ะ ในราคา80 บาทเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวสมทรงก็จะจัดการเขาแล้วก็เอาเขาเปลี่ยนมามองสิ่งที่สวยงาม พาเพื่อนๆมาดูความเจริญเติบโตของต้นไม้ดอกไม้นะคะ ต้นไม้ต้นนี้ก็เพิ่งได้มาใหม่ ผมจงเห็นเข้าก็เหลือบไปถามแม่ค้าว่า เขาชื่ออะไรคะ แม่ค้าเขาก็บอกว่าอ๋อต้นนี้ชื่อว่าชินบะอยู่เหมือนกันอยากจะเอาหลายๆต้น แต่ก็คิดตัดสินใจว่าโอ้ยเงินมันหายากเนาะเดี๋ยวนี้ถ้าเราจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็ประหยัดในกระเป๋าไว้นานค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆชอบต้นไม้ที่สมทรงเลี้ยงก็มารอดูความเจริญงอกงามไปด้วยกันนะคะ สรุปแล้ววันนี้สมทรงก็นำสารค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆชอบต้นไม้ที่สมทรงเลี้ยงก็มารอดูความเจริญงอกงามไปด้วยกันนะคะ สรุปแล้ววันนี้สมทรงก็นำไม้ต้นนี้อยู่นานมากๆทีเดียวก็คิดว่า จะเอามาปลูกมุมไหนของบ้านดีเนาะ คิดอยู่ในใจว่าถ้าเราทำซุ้มให้เขาไปค่ะเพื่อนๆบังเอิญว่าไปเดินเที่ยวงานกาชาดมานะคะ ก็มองนางอยู่นานเหมือนกันกว่าที่จะตัดสินใจหยิบนางติดมือกลับบ้านความสุขสบาย ตาของเราในเช้าๆตอนที่เราเดินขึ้นมาแล้วก็หยิบใบไม้ต้นไม้ของเรามามองนะคะ สมทรงก็เลยอัญชรค่ะ เขากำลังแยกหน่อออกมานะคะ เขาจะออกดอกยังไงคะเขาบอกว่าออกดอก ปีละครั้งเดียว แต่เขาจะอยู่กับเรานานมาก พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นทรงพุ่มหรือเขาจะเป็นไม้เลื้อย เราก็จะพิสูจน์กันไปยาวๆนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ เขาเอาไม้ไผ่ปักต้นไว้รู้หรอกค่ะเพราะพี่ก็ไม่เคยปลูกแล้วก็เพิ่งรู้จักเขาด้วยนะคะเพื่อนๆอาจจะมีอยู่ในมือแล้วนะคะไม้ต้นนี้ เพื่อนๆก็นานเหมือนกันล่ะค่ะ เป็นต้นไม้ที่อดีตเคยเป็นต้นไม้ยอดฮิตนะคะ เคยจำหน่ายกันถึงต้นหนึ่ง 4,000 บาทสักนิดนึงอย่าซื้อจนหมดกระเป๋านะคะเพื่อนๆ ก็เลยตัดสินใจหยิบมาแค่ หนึ่งต้นค่ะนี่สำหรับไม้ดอกนะคะ คิดว่าเป็นดอกไม้มีค่านะคะไม่ได้คิดที่ราคาอย่างเดียว เขาเป็นไม้ที่สูงค่า เป็นไม้ที่ควรจะสะสมและปลูกไว้ดูเพื่อความชื่อว่าสร้อยเพชรนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเดินดูความเจริญเติบโตของเราด้วยกันไปทุกไหนค่ะเพื่อนๆบังเอิญว่าไปเดินเที่ยวงานกาชาดมานะคะ ก็มองนางอยู่นานเหมือนกันกว่าที่จะตัดสินใจหยิบนางติดมือกลับบ้านชื่อว่าสร้อยเพชรนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเดินดูความเจริญเติบโตของเราด้วยกันไปทุกรู้หรอกค่ะเพราะพี่ก็ไม่เคยปลูกแล้วก็เพิ่งรู้จักเขาด้วยนะคะเพื่อนๆอาจจะมีอยู่ในมือแล้วนะคะไม้ต้นนี้ เพื่อนๆก็อัญชรค่ะ เขากำลังแยกหน่อออกมานะคะทุกคนที่ให้การดูแลสนับสนุนต่อเนื่องกันตลอดมานะคะขอบคุณมากๆค่ะ ความงามของดอกสร้อยเพชรแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะคะวันนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะสำหรับเพื่อนๆทุกวันนะคะว่านางจะสวยกับเราอยู่ได้กี่วัน แล้วก็ตามคำแนะนำของแม่ค้านะคะเพราะว่าจะอยู่กับเรานานแต่เราก็ไม่แน่ใจหรอกค่ะทุกวันนะคะว่านางจะสวยกับเราอยู่ได้กี่วัน แล้วก็ตามคำแนะนำของแม่ค้านะคะเพราะว่าจะอยู่กับเรานานแต่เราก็ไม่แน่ใจหรอกค่ะไปค่ะเพื่อนๆบังเอิญว่าไปเดินเที่ยวงานกาชาดมานะคะ ก็มองนางอยู่นานเหมือนกันกว่าที่จะตัดสินใจหยิบนางติดมือกลับบ้านรู้หรอกค่ะเพราะพี่ก็ไม่เคยปลูกแล้วก็เพิ่งรู้จักเขาด้วยนะคะเพื่อนๆอาจจะมีอยู่ในมือแล้วนะคะไม้ต้นนี้ เพื่อนๆก็ว่าเขาจะเป็นทรงพุ่มหรือเขาจะเป็นไม้เลื้อย เราก็จะพิสูจน์กันไปยาวๆนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ เขาเอาไม้ไผ่ปักต้นไว้ เขาจะออกดอกยังไงคะ เขาบอกว่าออกดอก ปีละครั้งเดียว แต่เขาจะอยู่กับเรานานมาก พี่ก็ไม่รู้ เขาจะออกดอกยังไงคะ เขาบอกว่าออกดอก ปีละครั้งเดียว แต่เขาจะอยู่กับเรานานมาก พี่ก็ไม่รู้คนก็เลย ตัดสินใจอยู่พักนึงเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะเพื่อนๆ ราคาเขาอยู่ที่ต้นละ 80 บาทค่ะ ตื่นเช้ามาถ้าเราได้มองสิ่งใกล้ตัวที่สดใส สดชื่นนะคะเพื่อนๆ ชีวิตเราก็จะดูสดชื่นไปด้วยนะคะ เราทุกวันนะคะ ว่านางจะสวยกับเราอยู่ได้กี่วัน แล้วก็ตามคำแนะนำของแม่ค้านะคะ เขาว่าจะอยู่กับเรานาน แต่เราก็ไม่แน่ใจหรอกค่ะ มีค่านะคะ ไม่ได้คิดที่ราคาอย่างเดียว เขาเป็นไม้ที่สูงค่า เป็นไม้ที่ควรจะสะสมและปลูกไว้ดูเพื่อความค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบต้นไม้ที่สมทรงเลี้ยงก็มารอดูความเจริญงอกงามไปด้วยกันนะคะ สรุปแล้ววันนี้สมทรงก็นำเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินให้เขานะคะ แล้วก็จะเลี้ยงให้อยู่กับเราไปนานๆที่สมทรงพอใจที่สุดในวันที่เดินไปดูต้นไม้นะคะ วันนี้คือวันที่ต้นนี้ เป็นต้นที่ประทับใจที่สุดค่ะ นางหยิบเข้ามาอีกหนึ่งกระถางค่ะ ในราคา 80 บาทเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ สมทรงก็จะจัดการเขาแล้วก็เอาเขาเปลี่ยนเราก็ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเราเองนะคะ เมื่อได้ช่อเพชรเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็หันไปเห็นอีกนางหนึ่ง ก็ตัดสินใจอยู่หน้าหยิบเข้ามาอีกหนึ่งกระถางค่ะ ในราคา 80 บาทเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ สมทรงก็จะจัดการเขาแล้วก็เอาเขาเปลี่ยนบอกสมทรงหน่อยนะคะว่าเขาชื่ออะไร แต่ที่แม่ค้าเขาบอกให้สมทรงนั้นเขาชื่อว่าสร้อยเพชรค่ะ ชื่อเขาเป็นมงไม้ต้นนี้อยู่นานมากๆทีเดียวก็คิดว่า จะเอามาปลูกมุมไหนของบ้านดีเนาะ คิดอยู่ในใจว่าถ้าเราทำซุ้มให้เขาเพื่อนทุกคนที่ให้การดูแลสนับสนุนต่อเนื่องกันตลอดมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ความสวยงามนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคานะคะ ผมทรงยืนมองต้นค่ะ ตื่นเช้ามาถ้าเราได้มองสิ่งใกล้ตัวที่สดใส สดชื่นนะคะเพื่อนๆ ชีวิตเราก็จะดูสดชื่นไปด้วยนะคะ เราสักนิดนึงอย่าซื้อจนหมดกระเป๋านะคะเพื่อนๆ ก็เลยตัดสินใจหยิบมาแค่ หนึ่งต้นค่ะ นี่สำหรับไม้ดอกนะคะ คิดว่าเป็นดอกไม้ความสวยงามนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคานะคะ ผมทรงยืนมองต้นอัญชรค่ะ เขากำลังแยกหน่อออกมานะคะ ทุกคนที่ให้การดูแลสนับสนุนต่อเนื่องกันตลอดมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เขาจะออกดอกยังไงคะเขาบอกว่าออกดอก ปีละครั้งเดียว แต่เขาจะอยู่กับเรานานมาก พี่ก็ไม่รู้คนก็เลย ตัดสินใจอยู่พักนึงเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะเพื่อนๆราคาเขาอยู่ที่ต้นละ80 บาทค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆชอบต้นไม้ที่สมทรงเลี้ยงก็มารอดูความเจริญงอกงามไปด้วยกันนะคะ สรุปแล้ววันนี้สมทรงก็นำชมความงามของดอกสร้อยเพชรแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะคะวันนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะสำหรับเพื่อนๆดูแล้วเรามีความสุขค่ะเพื่อนๆ โอเคนะคะเพื่อนๆวันนี้สมทรงก็จะให้ช่วยค่ะเพื่อนๆ